สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องต้น Civil Engineer นะครับผมก็วันนี้นะครับ เอ่อ ก็เป็นเรื่องงานยามดีนะ จะได้มาตั้งกล้องคุยกันหน่อยนะครับ ว่าจะมาแชร์ เอ่อ ประสบการณ์นะครับ หรือว่าอาจจะมาแชร์ เอ่อ ความรู้เกี่ยวกับวิศวกรรมนะครับ ในด้านการก่อสร้างนะครับ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่หลายๆคนคงจะมีปัญหาอยู่นะครับ หรือว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะมีโอกาสที่จะได้เจอปัญหาเหล่านี้นะครับ นั่นก็คือการต่อเติมบ้าน การต่อเติมบ้านเนี่ยต้องบอกว่ามันอยู่กับสังคมมนุษย์เรามานานแล้วแหละ เรื่องต่อเติมบ้าน เพราะว่าด้วยคนส่วนใหญ่นะ ผมจะพูดถึงคนส่วนใหญ่เขาก็ซื้อบ้านแบบแต่กระทัดรัดพอแบบพออยู่ในครอบครัวบางทีอาจจะเป็นคู่แต่งงานแล้วก็มีลูกหนึ่งคนเนี่ย ซื้อบ้านมันก็ไม่ได้หลังใหญ่มาก แต่บางบางคนอาจจะมีพื้นที่หน่อยอย่างเงี้ย แล้วก็เผื่อครอบครัวครอบครัวขยายขยับขยายเนี่ย ก็จะมีการต่อเติมบ้านออกไปนะครับ อาจจะเป็นกันศาสตร์บ้าง ต่อเติมข้างบ้านหลังบ้านหน้าบ้านเนี่ยเป็นไปได้หมดนะครับ แต่ปัญหาส่วนใหญ่เลยอ่ะเวลาต่อเติมอ่ะเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมมองว่าต่อเติมยังไม่ถูกหลักวิศวกรรมเท่าไหร่เขาส่วนมากเขาก็จะจะต่อเติมเนี่ยเอ่อด้วยโครงสร้างที่มันไม่เหมือนกับโครงสร้างบ้านตัวเอง คิดภาพออกใช่ไหมวันนี้ผมอาจจะไม่มีขึ้นกราฟิกเลยนะเป็นการพูดล้วนๆเลยนะครับ มันจะไม่เหมือนที่เขาอ่าสมมุติบ้านเดิมบ้านเดิมเป็นโครงสร้างที่แข็งแรงประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแข็งแรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยร้อยทั้งร้อยที่เขาต่อเติมออกไปเนี่ยความแข็งแรงของตัวต่อเติมตัวที่ต่อเติมออกไปพวกกันศาสตร์ครัวหรือว่าเป็นห้องน้ำหรือจะเป็นหน้าบ้านชานพักอะไรพวกเนี้ยความแข็งแรงมันจะมันจะน้อยกว่านะครับอ่าน้อยกว่าเพราะเหตุผลอะไรมันก็มีหลายปัจจัยแต่ปัจจัยหลักๆเลยก็คือเรื่องของฐานรากนะครับฐานรากที่เราต่อเติมออกไปเนี่ยตามทฤษฎีเลยนะครับอันนี้ผมผมอาจจะไม่ได้เข้าเยอะผมไม่พยายามจะไม่เข้าทฤษฎีเยอะนะครับเผื่อคนที่ทั่วไปที่ไม่ได้เรียนสายช่างเนี่ยเขาจะเขาก็จะเข้ามาฟังแล้วมันจะเข้าใจยากตามทั่วไปนะสมมุติบ้านเรามีฐานรากความแข็งความแข็งแรงมันก็อยู่ตามทฤษฎีตามหลักวิศวกรรมเลยแต่ว่าพอเรามาต่อเติมอ่ะด้วยงบประมาณหรือว่าด้วยความเข้าใจหลายๆอย่างของช่างที่เราไปติดต่อมาให้ต่อเติมเนี่ยเขาก็ จะไม่ได้เข้าใจเรื่องนี้มากสักเท่าไหร่นะครับ มันทำให้การต่อเติมบ้านเนี่ย อาจจะไม่ได้แข็งแรง อาจจะไม่ได้ทำฐานรากเลย หรือว่าเป็น ทำฐานรากคนละชนิดนะครับ ที่บ้านเนี่ยเป็นฐานรากที่ตอกเสาเข็ม แต่ว่ามาต่อเติมเป็นฐานรากที่แผ่วางบนดินเฉยๆไม่ได้ตอกเสาเข็ม ก็อาจจะเป็นไปได้ หรือว่า อาจจะไม่มีทำการทำฐานรากเลย การเทเทพื้นอย่างเดียววางบนดินเนี่ยมันนี่ก็เสี่ยงนะครับทำให้บ้านทรุด นะครับ ระดับของบ้านเนี่ยมันก็จะต่างกัน มันก็จะดึงกันออกมานะครับ มันก็เลยทำให้เกิดปัญหานี้นะครับ แต่ว่ามันก็มี <coughs> สามารถแก้ไขได้นะครับ มันแก้ไขได้ ถ้ามัน ถ้ามันยังทรุดไม่เยอะนะครับ ในเคสที่เราต่อเติมไปแล้วแล้วมัน มันเขาเรียกว่าไง มัน มันทรุดตัวแล้วอาจจะใช้งานไปประมาณหนึ่งปีแล้วมันทรุดตัวเนี่ย เราก็สามารถซ่อมแซมนะครับ ด้วยการอาอาจจะมีการสกัดพื้นที่เราเทเข้าไป แล้วก็เพิ่มเสาเข็มเข้าไป เพิ่มเสาเข็ม เพิ่มฐานรากผูกเหล็กเทปูนยึดเกาะใหม่อีกรอบหนึ่งในกรณีที่มันทรุดไม่เยอะนะครับ แต่ว่าเคสไหนที่มันทรุดเยอะเนี่ย มันก็จะต้อง อาจจะมีการรื้อทำใหม่ <laughs> มันก็มีนะครับ มีโอกาสเป็นไปได้หมดนะครับ เราจะรู้ได้ยังไงนะครับว่า <coughs> ว่าบ้านของเราเนี่ย พอต่อเติมแล้วมันมีโอกาสจะพัง ในส่วนต่อเติมนะ ในส่วนที่ต่อเติมนะ เราจะต้องไปดูที่รอยต่อเลยครับ รอยต่อระหว่าง ตัวบ้านกับตัวต่อเติมนะครับ ส่วนมากที่เราทำอ่ะมันก็จะยึดติดกันไว้ แล้วอ่านี่เป็นอ่าสมมุติฝั่งนี้เป็นตัวบ้านเดิม ฝั่งนี้เป็นตัว อ่าที่เราต่อเติมออกมานะครับ มันก็จะโครงสร้างมันก็ยึดแล้วเราจะเจาะเหล็กเสียบ แล้วก็อาจจะฉาบทับอะไรเนี่ย มันก็ ถ้ามันจะทรุดจริงมันก็จะแปะเอามาอย่างนี้ใช่ไหมเออ คือถ้าเอาเข้าใจง่ายคือถ้ามันเริ่มมีเส้นขึ้นมาตรงนั้นแล้ว เราควรจะ <coughs> เราควรจะจับตาดูเลยนะครับ ควรจะ ควรจะ ให้ความสำคัญในตอนตอนนั้นเลยนะครับ เราอาจจะมีไม้บรรทัดแล้วมาขีดเส้นตรงไว้ก็ได้ เส้นตัดอย่างนี้ แล้วก็อาจจะหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์มาดูอีกทีว่ามันขยับไหม ถ้าเส้นสองเส้นมันแยกออกจากกัน หรือมันเลื่อนลงเลื่อนขึ้นอย่างเงี้ย มีปัญหาแล้วนะครับผม บอกเลยว่ามีปัญหานะครับ มันก็แก้ได้ด้วยการอืมทำโครงสร้างให้มันแข็งแรงขึ้นอะโครงสร้างที่ตัวต่อเติมมันแข็งแรงขึ้นนะครับ นี่แหละก็ มัน มันเป็นอะไรที่ มันเฟลอยู่นะ สมมุติเราเป็นเจ้าของบ้านแล้วเรามาทำแบบนี้ เพราะว่าอ่าถ้าเราไม่ใช่แบบเป็นช่างเป็นอะไร เราก็จะไม่มีความรู้ด้านนี้จริงๆครับ มันก็ มันเรื่องเงินทองทองเออ เรื่องเงินเงินทองทองมันก็ มันก็ น่าเห็นใจนะครับวันนี้ผมก็อยาก จะแชร์ประสบการณ์หน่อยว่าถ้าเราจะต่อเติมบ้านเราควรจะ ปรึกษาปรึกษาคนที่ มีความรู้จริงๆนะครับ เพราะว่าสมัยนี้อ่ะพูดง่ายๆมันสามารถเข้าถึงบริการของ คนที่เป็นวิศวกรโยธาหรืออย่างน้อยก็เป็นแบบช่างก่อสร้างเป็นโฟร์แมนเป็นจบปวส อะไรที่เกี่ยวกับก่อสร้างเนี่ยสามารถปรึกษากันมัน มันมีเยอะนะ มันมีเยอะนะครับในใน ในสมัยนี้มันสามารถติดต่อตามแต่ละช่องทางได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น <laughs> เอาออนไลน์ก็ได้อะออนไลน์ Facebook TikTok YouTube อ่า Twitter Instagram มีหมดนะครับ สายช่าง ดีกว่านะครับ เราอย่าไปงมงมแบบว่า ผมเข้าใจแหละว่าบางทีมันเป็นความภูมิใจนะจริงๆผม <coughs> ผมอะ เวลาต่อเติมบ้านตัวเองอะผมก็มีความภูมิใจอยู่นะว่าเออเรา ได้ทำเอง ออกแบบเองพ่อพ่อกับแม่อาจจะ ให้ไอเดียมาแล้วเป็นคน ออกบอกออกแบบเองนะครับว่า ว่าจะจะต่อเติมแบบไหนใช้ใช้โครงสร้างอะไรใช้เหล็กขนาดเท่าไหร่อย่างเงี้ย <laughs> มันก็เป็นความภูมิใจส่วนตัวนะครับ อืม แล้วแล้วเราก็ออกแบบให้มันดีเอาผมพูดง่ายๆเลยว่าเราออกแบบให้มันแข็งแรงขึ้นสักยี่สิบหรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะเราเพิ่มเงินอีกนิดหน่อยเองครับ มันมันไม่ได้เพิ่มเงินเยอะขนาดนั้นที่จะทำให้ อ่างบของเรามันบานขนาดนั้น เพิ่มอีกนิดหน่อยแค่นั้นนะครับ ให้มันแข็งแรงขึ้นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้ามีโอกาสผมจะมาแชร์เรื่องอื่นไปเรื่อยๆ มันถือว่า <coughs> ขออภัยขออภัย ก็ คลิปในวันนี้ก็ น่าจะจบลงเท่านี้แหละนะครับผมใครที่เข้ามาดูแล้วแล้วก็ อยากจะ อยากจะเพิ่มประสบการณ์หรือว่าอยากจะฟังประสบการณ์เกี่ยวกับด้านวิศวกรรมหรือว่าข้อมูลต่างๆนะครับก็สามารถกดติดตามช่องต้น Civil Engineer ไว้ได้นะครับผมก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับผมส่วนคลิปในวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับผม